สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจ้งเรื่อง โครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับผมที่จะได้รับ เงินคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับได้ปรับขยายช่วงเวลาการเริ่มต้นของโครงการให้เร็วขึ้นเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่กำหนดไว้ว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็ ขยับมาเป็นวันที่หนึ่งแล้วนะครับผม โดยผู้ที่เคยใช้เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามมาแล้วนะครับหรือสมัครมาก่อนหน้านี้แล้วก็เพียงเข้า application เป๋าตังนะครับไปกด รับสิทธิ์ โครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้ฟรีเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนะครับแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สมัครนะครับก็สามารถสมัครเพิ่มได้อีกหนึ่งล้านคนนะครับผม โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จนครบ หนึ่ง ล้านสิทธิ์นะครับส่วนระยะเวลาในการใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนี้นะครับก็ใช้ได้จนถึง วันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับ เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับก็สามารถใช้ ตามเงื่อนไขเดิมนะครับก็คือใช้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ลดคนละครึ่งนะครับก็เราจ่ายสามร้อยรัฐบาลจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับก็กลายเป็นเราจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบและรัฐบาลช่วยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็เป็นเงื่อนไขเดิมนะครับสำหรับตรงนี้ แต่ต้องใช้ให้หมดก่อนวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ้า ใช้ไม่หมด เกินวันนี้ไปก็ถือว่า หมดสิทธิ์ใช้แล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการกดรับสิทธิ์นะครับก็เข้าสู่แอปเป๋าตังนะครับแล้วเข้าสู่ G Wallet นะครับบนแอปเป๋าตังนะครับ กดเมนูคนละครึ่งนะครับจากนั้น จะมีปุ่มให้กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะครับก็กดยอมรับไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ application จะแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จนะครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่ากดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรูปที่นำมาแสดงก็อาจจะเป็นรูปเก่านะครับแต่วิธีสมัครก็คล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับวิธีรับสิทธิ์นะครับสำหรับวิธีสมัครนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการสมัครใหม่ก็ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับเพราะวิธีสมัครก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ